จะมีหลายรอบด้วยกันนะฮะ และเป็นรอบพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ครับ ทักทายได้นะครับ ก็เป็นพี่น้องกะเหรี่ยงนะครับ หรือที่เรียกตัวเองว่าทั้งปกาเกอะญอและโซนะฮะ เป็นน้องตัวเล็กๆ ครับ นี่ นี่ก็เป็นพี่น้องนะฮะ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์เหมือนกันนะครับ เป็นพี่น้องที่เรียกตัวเองว่ากูกยอครับ แล้วก็มาในสีเสื้อที่เป็นลายธงชาตินะครับ นี่มาชุดสวยครับ เป็นชุดเดรสนะครับ เป็นชุดวัฒนธรรมแบบประยุกต์ครับ ปรบมือได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีชาติพันธุ์อื่นด้วยนะครับ อันนี้เป็นอินโทรให้มาพี่น้องนักท่องเที่ยวมา ชุดสองชิ้นนะครับ สีขาวครับ ภาษากะเหรี่ยงนี่ถ้าขึ้นต้นว่ามือนี่แปลว่าผู้หญิงนะฮะ มือ มือหน่อก็ ทีนี้ชาติพันธุ์อื่นไปสแตนด์บายได้เลยนะครับ นี่ค่อยๆ เยื้องนะครับ ไม่เน้นเดินเร็วนะครับ ต้องให้เห็นก้าวย่าง การเยื้องนะครับ การก้าว นี่ครับ การโพสนะฮะ โอ้โห เผื่อใครชอบลักษณะนี้ครับ มีชุดให้ดูอีกลักษณะแบบสไตล์ครับ สีม่วงครับ
ยังเป็นกะเหรี่ยงอยู่
เรียกว่ามั่นใจก็ได้นะครับ ในวงการแฟชั่นนี้จะเป็นการผสมผสานกันด้วยนะครับ ให้พี่น้องได้เห็น เป็นชุดยาว สวยมั่นใจ มั่นใจนะฮะ สีสันนะ รอบแรกของชุดกะเหรี่ยงกุยอนะครับ ก็โผล่ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีชุดวัฒนธรรมของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ มาร่วมแจมด้วยนะฮะ เดี๋ยวรบกวนน้องพิชช่วยแบบมาแล้วฮะ ตอนนี้ เรื่องวัยไม่สำคัญครับ ถ้าเป็นแบบแฟชั่นวัฒนธรรมพร้อมเสมอครับ ค่อยๆ ก้าวย่างครับ ชุดนี้ให้ทายครับ พี่ๆ นักท่องเที่ยว พอรู้ไหมฮะ เป็นชุดของพี่น้องไทยยวนครับ ไทยยวน สำหรับผู้นี้อยู่ที่ราชบุรีนี่เองนะครับ ทุ่งหลวงครับ แต่พี่น้องไทยยวนเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ขยายและก็เคลื่อนมานะครับ